พิมพ์ด้วยเสียงเป็นยังไง แล้วมันต่างจากการส่งข้อความเสียงยังไง มันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟานะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยเรื่องการพิมพ์ด้วยเสียงกันนะครับ ย้ำว่าพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ไม่ใช่การส่งข้อความเสียงนะ เอาจริงๆอ่ะคลิปนี้มันก็เกิดจากปัญหาที่เจอมากับตัวเองนี่แหละครับ คือหลายๆท่านก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วว่าผมมีขายซิมด้วย วันวันหนึ่งก็จะมีเพื่อนสมาชิกทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันค่อนข้างเยอะ สั่งซื้อซิมบ้าง สอบถามปัญหานู่นนี่นั่นมาบ้าง อันเนี้ยบอกตรงๆยินดีมากนะครับ ที่หลายๆท่านไว้ใจสอบถามปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาเนี่ย แต่จุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นปัญหา เป็นปัญหาสำหรับผมแล้วกันนะ ก็คือการส่งข้อความเสียงนี่แหละครับ คือถ้าเป็นการส่งข้อความเสียงทั่วๆไปอ่ะ แล้วผมอยู่ในจุดที่เปิดฟังได้อ่ะโอเค มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ย้ำว่าต้องอยู่ในจุดที่ผมเปิดฟังได้นะ พอเก็ตไหมคือในบางบริบทอ่ะมันก็ไม่เหมาะที่จะเปิดฟังข้อความเสียงจริงๆอ่ะอย่างในเคสที่ผมต้องไปประชุมไปสัมมนาหรือไปกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ย บางจังหวะมันต้องอาศัยความเงียบ ยิ่งถ้าเป็นในห้องประชุมด้วยนะ อันนี้ไม่ต้องสืบเลย คุณต้องรอนู่นน่ะชั่วโมงสองชั่วโมงผมถึงจะมาเปิดฟังได้ แล้วยิ่งถ้าผมลืมเอาหูฟังไปด้วยนะ บอกเลยว่ารอยาว รอจนนู่นน่ะผมขึ้นรถหรือไม่ก็ต้องกลับบ้านแล้วถึงจะเปิดฟังได้ คือการส่งข้อความเสียงอะปลายทางอย่างผมอะมันไม่มีทางจะรู้อยู่แล้วว่าเสียงที่ส่งมามันเป็นยังไง อย่างสมัยก่อนที่มีการแกล้งกันอะส่งเป็นข้อความเสียงธรรมดามา แล้วก็แทรกเสียงจากคลิปโป๊อะไรอย่างเงี้ย นึกภาพดูนะ ถ้าผมเปิดฟังคลิปเสียงแบบนั้นตอนที่อยู่กับคนเยอะๆเขาจะมองผมยังไง นึกออกไหมเพราะฉะนั้น play safe สุด การฟังข้อความเสียงเนี่ยถ้าไม่ใส่หูฟังก็ต้องรอมาเปิดฟังส่วนตัวอย่างเดียวเลย อันนี้คือความไม่สะดวกอย่างแรกของการส่งข้อความเสียงนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาอันนี้คิดว่าไม่ได้เฉพาะกับตัวผมคนเดียวนะ กับคนค้าคนขายทั่วๆไปก็น่าจะเจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับ คือข้อความเสียงอ่ะมันก็เข้าใจได้นะ คือมันสามารถที่จะสื่อสารกันได้อ่ะมันไม่ได้ต่างจากการส่งข้อความที่เป็นตัวอักษรแหละ แต่กับผู้ขายอย่างผมเนี่ยมันไม่สามารถจะเอาข้อความเสียงที่ส่งมาเนี่ยไปใช้งานต่อได้ไง ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ อย่างเรื่องของที่อยู่เนี่ย อันนี้ไม่ควรจะส่งเป็นข้อความเสียงมาเป็นอย่างยิ่งนะครับ คือคุณต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าคุณส่งข้อความเสียงมา ผู้ขายอ่ะเขาต้องมานั่งแกะที่อยู่จากในเสียงที่คุณส่งมาอีกทีนึง ซึ่งมันก็ไม่ได้การันตีได้ว่ามันจะถูกต้องตามที่คุณส่งมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วในเคสที่มันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาจริงๆ อันเนี้ยมันก็มาไล่หาสาเหตุกันค่อนข้างยากนะครับ มันจะไปค้นหาประวัติการพูดมันก็ทำได้ยากอ่ะ มันเป็นข้อความเสียงอ่ะ มันไม่สามารถจะกด search และค้นหาข้อความได้เหมือนกับข้อความที่เป็นตัวอักษรไง คือผมก็ไม่ได้จะบอกว่าการส่งข้อความเสียงมันไม่ดีนะ บางข้อความบางจังหวะการส่งข้อความเสียงมันก็ตอบโจทย์กว่า อย่างในเคสที่คุณเพิ่งแต่งเพลงเสร็จแล้วต้องการจะส่งให้เพื่อนฟัง อันเนี้ยส่งเป็นข้อความเสียงไปถูกแล้ว แต่ละอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันอยู่ เพียงแต่เราต้องมาปรับเลือกใช้ให้มันถูกกับบริบทเท่านั้นเองครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะวิธีการพิมพ์ด้วยเสียงเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการส่งข้อความเสียงนะ คุณก็ต้องพูดไปที่โทรศัพท์ของคุณเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ต่างกันแค่รูปแบบของสารที่ปลายทางจะได้รับเท่านั้นเองครับ เอาจริงๆเรื่องของการพิมพ์ด้วยเสียงเนี่ยเราเคยมีอธิบายกันไปก่อนหน้านี้รอบหนึ่งแล้วนะ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างนานมากแล้วล่ะ หลายปีแล้วล่ะ มาถึงตอนนี้ก็มันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว หลายๆคนก็มีการใช้งานอยู่ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองใช้งาน อยากจะลองใช้งานดูมันก็ไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟังไปทีละขั้นตอนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับการพิมพ์ด้วยเสียงเนี่ยในปัจจุบันมันจะมีหลายแบบหลายช่องทางนะครับ ตามแต่ลักษณะการใช้งาน แต่หลักใหญ่ใจความของมันก็คือตัวคีย์บอร์ดของเรานั่นแหละครับ มันเป็นการ input ข้อมูลเข้าไปมันเหมือนกัน ต่างกันแค่วิธีการเท่านั้นเองครับ โดยส่วนตัวที่ผมใช้งานอยู่จะแบ่งลักษณะการใช้งานเป็นสองประเภท คือใช้งานกับโน้ตบุ๊กแล้วก็ใช้งานกับมือถือนะครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กส่วนมากผมจะไปใช้การพิมพ์ด้วยเสียงใน Google Doc เป็นหลักครับ แต่ถ้าเป็นในมือถือเนี่ยก็จะเป็น Gboard สำหรับวิธีการติดตั้งใช้งานอันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ ถ้าเป็น Google Doc อันนี้คุณไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเลย ถ้าคุณใช้งาน Google Doc อยู่แล้วนะ ก็เปิดใช้งานได้เลยครับ มันจะอยู่ในเมนู Tool นะครับ มันจะเป็นคำสั่ง Voice Typing พอกดปุ๊บ มันก็จะขึ้นกล่องแบบนี้ขึ้นมา แล้วเราก็เลือกภาษาที่ต้องการ แล้วก็กดปุ่มพูดใส่เข้าไปได้เลยครับ มันจะมีให้เลือกได้ร่วมๆสองร้อยภาษานะครับ ภาษาไทยก็มีแต่จะอยู่ล่างๆหน่อย ถ้าหาไม่เจอก็ให้สกรอลลงมาจนสุดเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนย้อนกลับขึ้นไปนิดนึงนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลย ให้คุณกดที่รูปไมค์นะครับ แล้วก็พูดใส่ไมค์ของเราได้เลยครับ เดี๋ยวมันจะรับข้อความเสียงที่เราพูดไปไปแปลเป็นข้อความให้เองครับ อ๋อ อันนี้แนะนำนะครับ ให้ใช้ไมค์นอกต่อพ่วงเข้าไปสักตัวนะครับ จะเป็นไมค์จากหูฟังก็ได้นะครับ เอาแบบง่ายๆเลย คือถ้าเกิดว่าคุณพูดกับ พี ซี หรือพูดกับโน้ตบุ๊กตรงๆเนี่ย เท่าที่เคยลองมานะ ความแม่นยำมันไม่สู้กับต่อไมค์ครับ แถมมันยังช่วยให้เราไม่ต้องตะเบงเสียงอีก พอนึกออกไหม ไมค์ของตัวเครื่องอ่ะ มันก็ต้องติดกับตัวเครื่อง จะพูดทีมันต้องโน้มไปพูดที บางทีมันต้องตะเบงเสียงช่วย แต่ถ้าเป็นไมค์นอกเนี่ย เราสามารถหยิบมาจ่อปากแล้วพูดได้เลย มันไม่จำเป็นต้องตะเบงเสียงอะไรมากมายครับ Google Doc นี่มันก็เหมือนกับ Word ของ Microsoft Office นั่นแหละครับ เพียงแต่ของ Google เขาจะเรียกว่า Google Workspace ครับ มันก็จะมีหลายๆโปรแกรมให้คุณเลือกใช้งานได้เหมือนกับ Office ใน Windows เลย เพียงแต่มันจะเป็นการทำงานบนเว็บบนเบราว์เซอร์ครับ มันไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรไปในเครื่องของคุณเหมือนกับ Microsoft Office ครับ ตรงนี้ใครที่มี Gmail อยู่แล้วก็สามารถเข้าใช้งาน Google Workspace ได้ฟรีนะครับ เข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ doc dot google dot com นะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มี Gmail อันนี้ก็ต้องไปสมัครใหม่ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาเข้าใช้งานอีกทีนะครับ กับตัวนี้ส่วนมากผมจะใช้สำหรับการพิมพ์สคริปต์หรือไม่ก็บทความมากกว่านะครับ คือนึกอะไรได้ก็พูดไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับอะไร พูดผิดพูดถูกก็พูดซ้ำทับเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเรียบเรียงกันอีกทีนึง ตรงไหนที่มันเยอะไปน้อยไปก็ตัดทิ้งหรือพิมพ์เพิ่มเอานะครับ มันก็สะดวกดีนะ ถือว่าช่วยงานได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เอาจริงๆใน Windows เองก็มีฟังก์ชันนี้อยู่นะ แต่ของ Windows สิบอ่ะมันยังไม่มีภาษาไทย มันจะมีภาษาไทยเฉพาะ Windows สิบเอ็ด ซึ่งผมเองอ่ะยังไม่ได้อัปเดต แต่ถ้าใครมี Windows สิบเอ็ด อยู่แล้ว อยากจะลองใช้ดูก็ให้กดปุ่ม Windows กับปุ่มตัว S พร้อมกันนะครับ S ฮ่องกงนะ พอกดเสร็จปุ๊บมันก็เป็นหน้าต่างเล็กๆรูปไมโครโฟนขึ้นมาครับ เวลาจะใช้งานก็กดปุ่มแล้วก็พูดได้เลยเหมือนกันนะครับ อันนี้คือการใช้งานกับ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ถ้าเป็นการใช้งานกับมือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ย อันนี้ผมจะเลือกใช้งานจาก Gboard เป็นหลักครับ Gboard นี่ก็คือแป้นพิมพ์ตัวหนึ่งของ Google นั่นแหละครับ เป็นแอปตัวหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดจาก App Store Play Store มาติดตั้งได้เลยนะครับ ในการเริ่มต้นใช้งานมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อันดับแรกเลยก็ให้คุณไปดาวน์โหลดแอป Gboard มาติดตั้งในเครื่องคุณให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งเอาจริงๆอ่ะมือถือรุ่นใหม่ๆมันก็จะมีติดมาในเครื่องให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเครื่องใครที่ยังไม่มีก็ให้ไปกดดาวน์โหลดมาติดตั้งได้เลยนะครับ พอติดตั้งเสร็จก็กดเปิดแล้วก็ตั้งค่าตามที่มันแจ้งไว้นิดหน่อยก็เริ่มใช้งานได้เลยครับ พอติดตั้งอะไรเสร็จแล้วเนี่ยคีย์บอร์ดหลักในเครื่องคุณมันก็จะเปลี่ยนเป็น Gboard ครับ ก็สามารถใช้งานได้กับทุกแอปที่มีการพิมพ์เลย แต่ถ้าของใครที่ติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว แต่คีย์บอร์ดยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น Gboard ก็ให้ไป setting ด้วยตัวเองได้นะครับ คุณสามารถเข้าไปตั้งค่าด้วยตัวเองได้ใน setting นะครับ เข้าไปปุ๊บก็ค้นหาคำว่าคีย์บอร์ดแล้วก็ไปเลือกแป้นพิมพ์เริ่มต้น ส่วนมากมันจะอยู่ใน section ของการจัดการทั่วไปนะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือกวิธีการป้อนข้อมูลเป็นคีย์บอร์ดได้เลยครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลย คุณก็กดพิมพ์เข้าไปตามปกตินั่นแหละ พอมันมีคีย์บอร์ดเด้งเข้ามาใช่ไหม คีย์บอร์ดแบบนี้นะครับเป็น Gboard นะครับ แทนที่คุณจะมาพิมพ์อ่ะ คุณก็มากดรูปไมค์ด้านข้างนี่แทน กดรูปไมค์ตรงนี้นะ มันก็จะขึ้นเป็นข้อความขึ้นมาว่ากำลังฟังนะครับ พอมันขึ้นแบบนี้ปุ๊บ คุณพูดเข้าไปได้เลย พูดเสร็จปุ๊บ มันก็จะพิมพ์ตามเสียงที่คุณพูดไปนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดสอบการพูดจากช่องมิสเตอร์ฟานะ ทดสอบ ทดสอบ test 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 อย่างนี้นะครับ มันก็จะพิมพ์ตามสิ่งที่เราพูดไปนี้แหละ พอคุณพิมพ์เสร็จ คุณก็มาตรวจเช็คข้อความอีกทีหนึ่งว่าที่คุณพูดไปมันถูกต้องหรือเปล่า เพราะเสียงที่เราพูดไปบางคำมันก็ไม่ชัดเจนไง เราก็ต้องมาตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนที่จะกดส่งนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะครับ มันก็ไม่ได้มีข้อดีอย่างเดียวนะ ข้อเสียมันก็มีนะ อย่างแรกเลยคือมันไม่เป็นส่วนตัว นึกออกไหม คุณจะส่งข้อความหาใครทีมันก็ต้องพูดมันก็ต้องออกเสียงอะอะไรที่มันเป็นความลับบางทีการพิมพ์ด้วยเสียงมันก็อาจจะไม่เหมาะ ตรงนี้คุณก็ต้องไปเลือกปรับใช้เอาว่าช่วงไหนควรจะพิมพ์ด้วยเสียง ช่วงไหนควรจะพิมพ์ด้วยการกดปุ่มธรรมดาเอานะครับ แล้วก็ข้อสองมันต้องมีเน็ตก่อนถึงจะพิมพ์ได้นะครับ คือการพิมพ์ด้วยเสียงเนี่ยมันไม่ได้ประมวลผลในเครื่องของคุณเลยนะ มันจำเป็นต้องส่งข้อมูลขึ้นไปประมวลผลบนเซิร์ฟเวอร์อีกทีหนึ่งก่อน ถึงจะพิมพ์ออกมาเป็นข้อความให้คุณได้ครับ ต่างจากการจิ้มกดธรรมดา ต่อให้เน็ตไม่มีคุณก็ยังสามารถจะพิมพ์ได้ ในเคสที่ต้องการจดบันทึกอะไรเร่งด่วนขึ้นมาแล้วไม่มีเน็ตเนี่ย อันนี้การพิมพ์ด้วยเสียงนี่จบเลยนะ ทำงานไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อสามปัญหาแสงรบกวนจากหน้าจอ อันนี้ไม่รู้กับคนอื่นเป็นหรือเปล่านะ คือการพิมพ์ด้วยเสียงเนี่ย ถ้าจะให้มันทำงานได้ถูกต้องแม่นยำอ่ะ มันต้องพูดใกล้ๆกับตัวเครื่อง ต้องยกขึ้นมาพูดใกล้ๆกับปากเลย อันนี้เคยลองมาหลายทีแล้ว เหมือนกับว่ายิ่งห่างอ่ะความแม่นยำมันยิ่งลดลง ซึ่งส่วนตัวไม่ค่อยชอบจุดนี้เท่าไหร่ เพราะว่าแสงจากหน้าจอมันจะไปชิดกับตาเลย อันนี้ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมด้วยนะ แต่ตาผมอ่ะมันไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่ไง เอาแค่แสงจากพระอาทิตย์ธรรมดาเนี่ยมองได้พักเดียวมันก็ล้าแล้วอะแล้วยิ่งแสงจากหน้าจอมือถือเนี่ย ถ้ามันอยู่ห่างๆมันก็ไม่ได้มีอะไรไง แต่พอยกขึ้นมาใกล้ๆหน้าแล้วบ่อยๆเข้ามันก็เคืองตาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแทนที่จะพูดไปแล้วตรวจเช็คข้อความที่พิมพ์ลงมาได้เลย ผมต้องเปลี่ยนมาใช้วิธีการปิดตาแล้วพูดเอา พอพูดเสร็จก็ค่อยมาตรวจเช็คกันอีกทีนึง ซึ่งถ้าใช้วิธีนี้มันก็จะไม่รู้เลยว่าตอนที่พูดไปเนี่ยระบบมันทำงานอยู่หรือเปล่า อย่างที่บอกการพิมพ์ด้วยเสียงมันต้องอาศัยเน็ต ในบางจังหวะที่เน็ตมันช้าหรือเน็ตมัน down เนี่ยโปรแกรมมันก็ไม่สามารถจะทำงานได้ไงเคยมีแบบที่แบบยืนพูดยาวเป็นนาทีแล้วระบบไม่ได้พิมพ์ให้ อันนี้เจอค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็อะไรประมาณนี้จริงๆมันก็ไม่ถึงกับเป็นข้อเสียที่ร้ายแรงอะไรมากนะครับ เรียกว่าเป็นความไม่สะดวกจะเหมาะมากกว่า แต่ถ้าเทียบกับประโยชน์ข้อดีที่ได้รับมาเนี่ยผมว่าการพิมพ์ด้วยเสียงมันจะมีประโยชน์กว่าค่อนข้างเยอะนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไปถึงพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายที่เจอปัญหาเดียวกันกับผมเนี่ยนะครับ คุณสามารถเอาคลิปนี้ไปให้ลูกค้าคุณฟังได้นะ เขาจะได้รู้ว่า เอ้ย ฉันไม่ได้เรื่องมากนะ มันมีเหตุมีผลของมันอยู่จริงๆ หรือกับคุณลูกคุณหลานหลายๆท่านอันนี้ก็แนะนำนะครับ ถ้าคุณพอมีเวลาว่างก็ติดตั้ง Gboard ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุในบ้านคุณนะครับ ให้เขาสามารถใช้งานติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆได้สะดวกขึ้นนะครับ ไม่ต้องรอให้เขาร้องขอหรอกครับ เดินเข้าไปถามเขาเลย เนี่ยถามว่า เอ้ย ติดตั้ง Gboard ให้เอาไหม พิมพ์ด้วยเสียงได้นะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็วินวินทั้งสองฝ่ายนะครับ พ่อแม่คุณก็พิมพ์ได้ง่ายขึ้น คุณก็รับสารจากท่านได้ชัดเจนมากขึ้น โอเค สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ